เงานักพรตและตำนานฟ้าคราม ในยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองของราชวงศ์ถัง เงาปริศนาของนักพรตลึกลับได้ทาบทับเหนือแผ่นดิน ความลับโบราณที่เชื่อมโยงกับตำนานฟ้าครามกำลังจะถูกเปิดเผย นำพาซึ่งโชคชะตาและการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม บทที่1รุ่งอรุณแห่งเงา บทที่1รุ่งอรุณแห่งเงาหน้าหนึ่ง แสงแรกแห่งรุ่งอรุณสีทองสาดส่องลงมายังยอดเขาไทซาน ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สูงเสียดฟ้าและเป็นที่สถิตของเทพเจ้ามาแต่โบราณ เสียงลมหวีดวิวปะทะโขดหินดังคล้ายเสียงกระซิบจากโลกแห่งวิญญาณนะ จุดที่สูงที่สุดของยอดเขา ปรากฏร่างของนักพรตลึกลับในชุดคลุมสีดำสนิท ผมยาวสยายปลิวตามแรงลม ใบหน้าคมคายซ่อนอยู่ภายใต้เงาหมวก แม้จะมองไม่เห็นดวงตา แต่กลับสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอันมหาศาลที่แผ่ออกมาจากร่างของเขา นักพรตผู้นั้นยืนนิ่งราวกับรูปปั้นศิลา สายตามองไปยังทิศตะวันออก ที่ซึ่งดวงอาทิตย์กำลังทอแสงเจิดจ้า ราวกับลังมองหาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ไกลแสนไกล มือขวาของเขายกขึ้นแบกราวกับจะคว้าจับแสงตะวันนั้นทันใดนั้นเอง เมฆหมอกสีดำมืดก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ปกคลุมท้องฟ้าจนมิด แสงสีทองจางหายไป เหลือเพียงความมืดมิดที่น่าหวาดหวั่น เบื้องล่างของเขาน้ำหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่เชิงเขาไทซาน เด็กหนุ่มนามว่าหลงกำลังตื่นจากนิทราอันแสนหวาน หลงเป็นเด็กหนุ่มกำพร้าอาศัยอยู่กับป้าสะใภ้ผู้ใจดี ชีวิตของเขาเรียบง่ายและสงบสุข ทุกเช้าเขาจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อช่วยป้าสะใภ้ทำงานบ้านและออกไปหาฟืนในป่าใกล้หมู่บ้าน วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะหลงตั้งใจจะขึ้นไปบนเขาเพื่อเก็บสมุนไพรมาฝากป้าสะใภ้ เขาเดินลัดเลาะไปตามทางแคบๆที่คดเคี้ยวขึ้นเขาแสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดใบไม้ลงมากระทบใบหน้าของเขา ทำให้เขารู้สึกสดชื่น และกระปรี้กระเปร่า ขณะที่เขากำลังก้มลงเก็บสมุนไพรอยู่นั้น สายตาของเขาก็ลันเหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ บทที่1รุ่งอรุณแห่งเงาหน้าสองหลงค่อยๆเขี่ยใบไม้ออก ก็พบว่ามันคือจี้หยกโบราณรูปมังกร จี้หยกนั้นมีสีเขียวมรกตเนื้อเนียนละเอียด และมีลวดลายมังกรที่สลักสลาวอย่างงดงาม หลงไม่เคยเห็นจี้หยกที่สวยงามเช่นนี้มาก่อน เขาหยิบมันขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียดลอทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากจี้หยก พลังงานนั้นอบอุ่นและคุ้นเคย ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเขา เมื่อลงสัมผัสจี้หยก เขาก็รู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้า แล่นผ่านร่างกายภาพนิมิตต่างๆ ผุดขึ้นในหัวของเขา ภาพของสงครามอันยิ่งใหญ่ ภาพของเทพเจ้าและปีศาจต่อสู้กัน ภาพของปราสาทราชวังที่ล่มสลาย และภาพของเด็กชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง เด็กชายคนนั้นมีใบหน้าเหมือนกับเขาไม่มีผิดหลงตกใจมาก เขาปล่อยจี้หยกออกจากมือ จี้หยกตกลงบนพื้นดิน แต่เขากลับไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ เขายืนนิ่งราวกับถูกสาป สายตาจ้องมองไปยังจี้หยกที่เรืองแสงสีเขียวมรกอย่างน่าประหลาด หลงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาถึงเห็นภาพนี้มิตรเหล่านั้น และจี้หยกนี้มีความสำคัญอย่างไร ในขณะที่หลงกำลังสับสนอยู่นั้น เสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของเขา หลงหันกลับไปมองก็พบกับสัตว์ร้ายตัวใหญ่ที่มีขนสีดำสนิท ดวงตาสีแดงก่ำและกรงเล็บแหลมคม สัตว์ร้ายตัวนั้นกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ดุร้าย มันคือปีศาจที่ถูกส่งมาเพื่อแย่งชิงจี้หยกจากเขา หลงรู้ตัวทันทีว่าเขาตกอยู่ในอันตราย เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่สัตว์ร้ายตัวนั้นเร็วกว่าเขามาก มันกระโจนเข้าใส่เขาด้วยความเร็วสูง ลงหลับตะปี เตรียมพร้อมรับความเจ็บปวด แต่แล้วเขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ปกป้องเขา พลังงานนั้นมาจากจี้หยกที่เรืองแสงสีเขียวมรกต จี้หยกนั้นลอยขึ้นมากลางอากาศ และปล่อยลำแสงสีเขียวพุ่งเข้าใส่สัตว์ร้าย บทที่1รุ่งอรุณแห่งเงา หน้าสามลำแสงสีเขียวพุ่งเข้าใส่สัตว์ร้ายอย่างจัง ทำให้สัตว์ร้ายส่งเสียงร้องหวนด้วยความเจ็บปวด มันถอยหลังไปหลายก้าว ก่อนที่จะหันหลังวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึก หลงค่อยๆลืมตาขึ้น ก็พบว่าจี้หยกนั้นกลับมาอยู่ในมือของเขาแล้ว แต่แสงสีเขียวมรกได้จางหายไป หลงกำจี้หยกไว้แน่นในมือ เขารู้ว่าจี้หยกนี้มีความสำคัญอย่างมาก และเขาก็ต้องปกป้องมันให้ถึงที่สุดคืนนั้นในความฝันของหลง เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นมีหนวดเครายาวสีขาวดวงตาเป็นประกาย และสวมชุดคลุมสีขาวบริสุทธิ์ ชายชราคนนั้นบอกกับหลงว่าเขาคือเทพผู้พิทักษ์จี้หยก และหลงคือผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้ครอบครองจี้หยก เพื่อนำมาซึ่งความสงบสุข และความสมดุลให้กับโลก ชายชราคนนั้นบอกว่า หลงจะต้องเดินทางไปยังสำนักนักพรตบนยอดเขาไทซาน เพื่อเรียนรู้วิชาและความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะสามารถควบคุมพลังของจี้หยกได้อย่างเต็มที่ และต่อสู้กับเหล่าร้ายที่ต้องการจะแย่งชิงจี้หยกไปเมื่อหลงตื่นขึ้น เขาก็จำความฝันได้ทุกอย่าง เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องทำตามที่ชายชราในฝันบอก เขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังสำนักนักพรตยอดเขาไทซาน เพื่อค้นหาความจริง และเพื่อทำตามชะตาลิขิตของเขาในขณะเดียวกัน นักพรตลึกลับบนยอดเขาไท่ซานก็รับรู้ถึงการตื่นขึ้นของพลังแห่งจี้หยก เขายิ้มอย่างพึงพอใจและพึมพำกับตัวเองว่า ถึงเวลาแล้วที่เงาจะปรากฏ และรุ่งอรุณแห่งความหวังจะส่องแสง แต่ในรอยยิ้มนั้นกลับแฝงไปด้วยความมืดมิด และความชั่วร้ายที่ยากจะยังถึง บทที่สองคำทำนายแห่งฟ้าคราม บทที่สองคำทำนายแห่งฟ้าคราม เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลงตัดสินใจมุ่งหน้าสู่สำนักเส้าหลิน สถานที่ซึ่งนักพรตเคยกล่าวถึงว่าเป็นแกลบรักษาสิ่งสำที่อาจไขปริศนาเกี่ยวกับจี้หยกในครอบครองของเขาได้ แสงตะวันยามเช้าสาดส่องเป็นประกายบนยอดเขาที่ตั้งตระหง่านของสำนักสงฆ์อันเก่าแก่ ลมพัดโชยมาเบาๆ พัดพากลิ่นหญ้าและดินชื้นโชยมาแต่จมูก หลงเร่งฝีเท้าขึ้นสู่บันไดหินที่ทอดยาวขึ้นไปสู่ประตูวัดระหว่างทาง เขาครุ่นคิดถึงคำพูดของนักพรตและความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำทำนายแห่งฟ้าครามที่ถูกเอ่ยถึง เมื่อเดินทางมาถึงลานวัดเบื้องหน้า หลงได้พบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งมีท่าทีสงบและเมตตา พระสงฆ์รูปนั้นแนะนำตัวเองว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักเส้าหลิน และเชื้อเชิญให้หลงเข้าไปพักผ่อนภายในวัด หลงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจี้หยก และคำทำนายให้นักบวชฟังด้วยความหวังว่าเขาจะสามารถให้คำแนะนำได้ นักบวชฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะกล่าวว่าเรื่องราวของหลงนั้นเกี่ยวพันกับตำนานโบราณของสำนักเส้าหลินเอง ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ในหอคัมภีร์ต้องห้ามของวัด เขาอนุญาตให้หลงเข้าไปค้นคว้าได้ แต่เตือนว่าสถานที่นั้นเต็มไปด้วยปริศนาและอันตราย ขณะที่หลงเดินผ่านโถงทางเดินอันเงียบสงัดภายในวัด เขาสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากความมืดมิด ราวกับมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง แต่ก็พยายามรวบรวมสติและเดินหน้าต่อไป หลงไม่รู้เลยว่าในเงามืดนั้น กลุ่มนักฆ่าลึกลับกำลังซุ่มรอคอยโอกาสที่จะกำจัดเขา และชิงเอาจี้หยกไป ในคืนนั้นเอง ขณะที่หลงกำลังค้นคว้าตำราโบราณภายในหอคัมภีร์ แสงเทียนส่องสว่างเพียงเล็กน้อยทำให้บรรยากาศดูวังเวง และน่าขนลุกทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากด้านหลังหลงหันกลับไปอย่างรวดเร็ว และพบว่าตัวเองถูกล้อมรอบไปด้วยกลุ่มนักฆ่าชุดดำ พวกมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ ราวกับผีร้ายจากนรกภูมิ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด หลงใช้ทักษะการต่อสู้ที่ร่ำเรียนมา เพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีของนักฆ่าแต่ละคน เขาสังเกตว่าพวกมันมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธหลากหลายชนิด ทั้งดาบสั้นมีดและเข็มพิษ การโจมตีของพวกมันแม่นยำและรุนแรง ทำให้หลงต้องใช้สมาธิอย่างมาก เพื่อหลีกการถูกโจมตีท่ามกลางการต่อสู้ที่ชุลมุน หลงสังเกตเห็นสัญลักษณ์ประหลาดบนชุดของนักฆ่า มันเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวสีเลือด ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน หลังจากต่อสู้อย่างหนักหน่วง ในที่สุดหลงก็สามารถเอาชนะนักฆ่าทั้งหมดได้ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง เลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลตามร่างกาย หลงทรุดตัวลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง เขาพยายามรวบรวมสติ และสำรวจหอคัมภีร์ต่อไป แม้ว่าจะเจ็บปวดและเหนื่อยล้าเพียงใดก็ตาม ในที่สุดเขาก็พบกับม้วนคัมภีร์โบราณที่ซ่อนอยู่หลังตู้หนังสือ ม้วนคัมภีร์นั้นเขียนด้วยอักษรโบราณที่ยากแก่การเข้าใจ แต่หลงก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากมัน ราวกับว่ามันกำลังรอคอยเขามานานแสนนาน เมื่อหลงเปิดม้วนคัมภีร์ออก เขาก็พบกับภาพวาดและอักษรโบราณที่บรรยายถึงคำทำนายแห่งฟ้าคราม คำทำนายกล่าวถึงการปรากฏตัวของดาวหางสีน้ำเงินที่จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุทธภพ ทั้งความหวังและความสิ้นหวังจะอุบัติขึ้นพร้อมกัน ผู้ที่ถือครองจี้หยกแห่งฟ้าครามจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกใบนี้ นอกจากคำทำนายแล้ว ในม้วนคัมภีร์ยังมีแผนที่โบราณที่แสดงถึงสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกเรียกว่า หุบผาโลหิต สถานที่แห่งนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นแหล่งพลังงานลึกลับที่สามารถเสริมพลังให้กับผู้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายและกับดักมากมาย หลงเชื่อว่าหุบผาโลหิตอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนา เกี่ยวกับจี้หยกและคำทำนาย ขณะที่หลงกำลังครุ่นคิดถึงข้อมูลที่ได้รับใหม่นั่นเอง นักบวชศิษย์พี่ใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาบอกว่าได้ยินเสียงการต่อสู้และเป็นห่วงหลงจึงรีบมาดู หลงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นักบวชฟัง รวมถึงคำทำนายและแผนที่หุบผาโลหิต นักบวชฟังอย่างตั้งใจก่อนจะเตือนหลงว่าการเดินทางไปยังหุบผาโลหิตนั้นอันตรายอย่างยิ่ง และอาจต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่านักฆ่าเหล่านั้นมาก แต่หลงก็ยืนกรานที่จะเดินทางต่อไป เพราะเขารู้ว่าชะตากรรมของเขาเกี่ยวพันกับเรื่องราวนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นักบวชจึงมอบยันคุ้มภัยให้แก่หลง และอวยพรให้เขาเดินทางปลอดภัย ก่อนที่หลงจะออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น มุ่งหน้าสู่หุบผาโลหิต สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า บทที่ 3 เส้นทางแห่งนักพรต บทที่ 3 เส้นทางแห่งนักพรต แสงตะวันสีทองสาดส่องลอดผ่านยอดไม้สูงตระหง่าน ปลุกลงให้ตื่นจากนิทรารมณ์อันแสนสั้น เขาว่าตนเองนอนอยู่บนพื้นหญ้าอ่อนนุ่ม ใกล้กับกระท่อมไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก กลิ่นหอมของสมุนไพรลอยมาแต่จมูก ชวนให้รู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า นักพรตผู้มีเมตตาเดินออกมาจากกระท่อม รอยยิ้มอบอุ่นประดับอยู่บนใบหน้าเหี่ยวย่นตื่นแล้วหรือหลง วันนี้จะเป็นวันแรกของการฝึกฝนเจ้า นักพรตกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตา หลงลุกขึ้นยืนโค้งคำนับ พรตด้วยความเคารพ ขอบคุณท่านนักพรตที่เมตตาข้า เขากล่าวด้วยความสำนึกในบุญคุณ นักพรตพยักหน้าเล็กน้อย ไม่ต้องขอบคุณข้า สิ่งที่ข้าทำก็เพื่อปกป้องโลกใบนี้จากภัยร้าย เขาเดินนำหลงไปยังลานฝึกเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากกระท่อม การฝึกฝนเริ่มต้นการฝึกสมาธิ หลงนั่งขัดสมาธิบนพื้นหญ้า หลับตาลงและพยายามทำจิตใจให้สงบ นักพรตสอนวิธีการควบคุมลมหายใจ และการรวมพลังปราณในร่างกาย ช่วงแรกของการฝึกฝนเป็นไปอย่างยากลำบาก จิตใจของหลงว้าวุ่นฟุ้งซ่าน และยากที่จะควบคุม แต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่น หลงก็ค่อยๆ สามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ พลังปราณในร่างกายเริ่มไหลเวียนอย่างเป็นระบบ และความรู้สึกสงบเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อหลงสามารถควบคุมจิตใจได้ในระดับหนึ่ง นักพรตก็เริ่มสอนท่าร่างพื้นฐานของการฝึกยุทธ ท่าร่างเหล่านี้ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่กลับแฝงไปด้วยพลังอำนาจมหาศาล หลงฝึกฝนท่าร่างเหล่านี้อย่างหนักหน่วง เหงื่อไหลอาบกายแต่เขาก็ไม่ย่อท้อ นักพรตคอยให้คำแนะนำและแก้ไขข้อผิดพลาดให้หลงอย่างใกล้ชิด เขาอธิบายถึงความหมายและความสำคัญของแต่ละท่าร่าง และสอนวิธีการนำพลังปราณมาใช้ในการต่อสู้ในช่วงเย็น นักพรตจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และตำนานของโลกใบนี้ให้หลงฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับนักรบผู้กล้าหาญเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์และปีศาจร้ายที่คอยคุกคามโลกมนุษย์ เรื่องราวที่นักพรตเล่าให้ฟังนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ และแฝงไปด้วยคติสอนใจมากมาย หลงได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความกล้าหาญความเสียสละ และความยุติธรรม นักพรตยังเล่าถึงตำนานฟ้าคราม พลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ พลังนี้ถูกเก็บรักษาไว้โดยผู้ที่ถูกเลือก และหลงอาจเป็นหนึ่งในนั้น เจ้ามีสายเลือดของนักโบราณ พลังฟ้าครามอาจซ่อนอยู่ในตัวเจ้า นักพรตกล่าวขณะมองลงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ลงรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่นักพรตพูด เขาไม่เคยคิดว่าตนเองจะมีความเกี่ยวข้องกับตำนานฟ้าคราม ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนและควบคุมพลังนี้ ลงกล่าวด้วยความมุ่งมั่น วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลงได้รับการฝึกฝนจากนักพรตอย่างต่อเนื่อง เขาพัฒนาทักษะในการฝึกยุทธและการควบคุมพลังปราณอย่างรวดเร็ว นักพรตเริ่มสอนเทคนิคขั้นสูงให้หลง และหลงก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ระหว่างหลงและนักพรตเริ่มแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นักพรตเปรียบเสมือนอาจารย์และพ่อคนที่สองของหลง เขาคอยให้คำแนะนำสั่งสอน และดูแลหลงด้วยความรักและความเมตตาหลงเองก็เคารพและรักนักพรตเหมือนพ่อของเขา เขาตั้งใจฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อตอบแทนความเมตตาของนักพรต แต่ความสงบสุขนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน ข่าวการปรากฏตัวของนักพรตและผู้สืบทอดพลังฟ้าครามได้แพร่กระจายออกไป ทำให้ศัตรูเก่าแก่ของนักเริ่มเคลื่อนไหว พวกมันรู้แล้วว่าเจ้าอยู่ที่นี่ เราต้องเตรียมพร้อมรับมือ นักพรตกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หลงรู้ว่าการต่อสู้กำลังจะมาถึง เขาต้องเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรู และปกป้องนักพรตและโลกใบนี้ ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่หลงกำลังฝึกสมาธิอยู่กลางป่า เขาได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาใกล้เข้ามาหลงลืมตาขึ้น และพบว่ามีเงาดำทะมึนกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆกระท่อมพวกมันมาแล้ว หลงกระซิบกับตัวเอง เขาคว้ากระบี่ไม้ที่วางอยู่ข้างกายและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ เงาดำทะมึนเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้น และในที่สุดร่างของชายชุดดำหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้น พวกมันมีอาวุธครบมือ และมีท่าทีที่ดุดัน เจ้าคือผู้สืบทอดพลังฟ้าคราม ชายชุดดำคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ข้าไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดถึงอะไร หลงตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ไม่ต้องโกหก พวกเรารู้ทุกอย่าง ชายชุดดำหัวเราะเยาะ ส่งมอบพลังฟ้าครามมาซะ แล้วพวกเราจะไว้ชีวิตเจ้า ชายชุดดำกล่าวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโลภ ข้าไม่มีอะไรจะให้ท่าน หลงตอบ ถ้าอย่างนั้นก็จงตายซะ ชายชุดดำสั่ง ชายชุดดำทั้งหมดพุ่งเข้าโจมตีหลงพร้อมกัน หลงตั้งรับอย่างสุดกำลัง เขาใช้ท่าร่างที่นักพรตสอนมา ปัดป้องกันโจมตีของศัตรู แต่จำนวนศัตรูมีมากเกินไปหลงเริ่มเสียเปรียบ เขาถูกโจมตีจนเสียหลักและล้มลงกับพื้น จบแล้วเจ้าหนูชายชุดดำคนหนึ่งกล่าวขณะเงื้อดาบขึ้นเหนือศีรษะทันใดนั้นเอง นักพรตก็ปรากฏตัวขึ้น เขาใช้ไม้เท้าคู่กายปัดป้องดาบของชายชุดดำและผลักพวกมันออกไป พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงมารบกวนการฝึกฝนของข้า นักพรตถามด้วยน้ำเสียงที่ดังกระหึ่ม ท่านนักพรตพวกเรามาที่นี่เพื่อกำจัดผู้สืบทอดพลังฟ้าครามชายชุดดำตอบ พวกเจ้าไม่มีวันทำสำเร็จ นักพรตกล่าว ข้าจะปกป้องหลงด้วยชีวิตของข้า นักพรตยืนหยัดปกป้องหลง เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น บทที่สี่เงาแห่งความมืด บทที่สี่เงาแห่งความมืดรัตติกาลปกคลุมทั่วล่าว หมู่บ้านอันเงียบสงบของลงถูกบดบังด้วยความมืดมิดที่แผ่ขยายมาจากขุนเขาทางทิศเหนือนะ ใจกลางป่าลึกที่แสงจันทร์ส่องไม่ถึงเหล่าผู้มีอำนาจมืดรวมตัวกันในถ้ำลึก พวกเขาคือสมุนของเงามรณะเจ้าแห่งความมืดผู้ปรารถนาพลังแห่งฟ้าคราม เงามรณะปรากฏกายด้วยร่างสูงใหญ่สวมชุดคลุมสีดำสนิท ดวงตาสีแดงก่ำราวโลหิตนักพรต เสียงทุ้มต่ำของมันดังก้องกังวานไปทั่วถ้ำ พลังแห่งฟ้าครามอยู่ในมือของมัน เราจะต้องช่วงชิงมาให้ได้เหล่าสมุนต่างก้มหัวรับคำบัญชา พวกมันประกอบด้วยนักรบที่ช่ำชองแม่ทัพผู้โหดเหี้ยม และนักเวทมนต์ดำที่น่าสะพรึงกลัว เราจะกำจัดนักพรตได้อย่างไร เสียงหนึ่งถามขึ้น เงามรณะแสยะยิ้ม มันมิได้อยู่เพียงลำพัง มันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง หลงเด็กหนุ่มผู้มีสายเลือดพิเศษ มันอธิบายแผนการอันชั่วร้าย เราจะล่อวงนักพรตออกมาจากที่ซ่อน โดยใช้ลงเป็นเหยื่อ เมื่อนักพรตอ่อนแอแรง เราก็จะเข้าโจมตีและชิงพลังแห่งฟ้าครามมา แผนการนี้ช่างโหดเหี้ยมและไร้มนุษยธรรม แต่เหล่าสมุนต่างเห็นดีเห็นงาม พวกมันกระหายในอำนาจและยินดีที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่ปรารถนา ในขณะเดียวกัน หลงกำลังฝึกฝนวิชาอยู่กับนักพัฒภายในกระท่อมเล็กๆ นักพรตสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดที่แผ่ขยายเข้ามาความมืดกำลังคืบคลานเข้ามา นักพรตกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม พวกมันต้องการพลังแห่งฟ้าครามหลงกำหมัดแน่น เราจะปกป้องมันให้ถึงที่สุด นักพรตพยักหน้าจงเตรียมพร้อม หลงพวกมันจะมาถึงในไม่ช้า เราจะต้องปกป้องหมู่บ้านและพลังแห่งฟ้าครามให้จงได้ ทั้งสองรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง และพวกเขาทั้งสองต้องเตรียมรับมือกับมัน ยามรุ่งอรุณ หมู่บ้านของลงถูกโจมตี กลุ่มนักรบชุดดำบุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว พวกมันวิลดิง อาวุธที่คมกริบและเวทมนต์ดำอันน่าสะพรึงกลัว ชาวบ้านต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ลงและนักพรตออกมาเผชิญหน้ากับพวกมัน พวกเจ้าต้องการอะไร ลงตะโกนถาม นักรบชุดดำหัวเราะเยาะ พลังแห่งฟ้าคราม พวกมันพุ่งเข้าโจมตีอย่างไม่ลังเล ลงและนักพรตต่อสู้อย่างสุดกำลัง ลงใช้ทักษะการต่อสู้ที่ร่ำเรียนมาเข้าปะทะกับนักรบ ในขณะที่นักพรตใช้เวทมนต์เพื่อป้องกันและโจมตีศัตรูการต่อสู้ดุเดือดเลือดพล่าน นักรบชุดดำจำนวนมากถูกโค่นล้ม แต่พวกมันก็ยังคงถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน จำนวนของพวกมันมากมายเกินกว่าที่หลงนักพรตจะรับมือได้หลงเริ่มเหนื่อยล้า แต่เขาก็ยังคงกัดฟันสู้ต่อไป เขาจะต้องป้องหมู่บ้าน และทุกคนที่เขารักทันใดนั้น นักเวทมนต์ดำคนหนึ่งร่ายเวทมนต์ใส่หลง แสงสีดำพุ่งเข้าใส่ร่างของหลงอย่างรวดเร็ว หลงรู้สึกเจ็บปวดราวกับถูกไฟเผา เขาล้มลงกับพื้นด้วยความทรมาน นักพรตรีบเข้ามาช่วยเหลือหลง เขาใช้เวทมนต์รักษาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด แต่เวทมนต์ดำนั้นร้ายกาจเกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้หลง เจ้าต้องหนีไปนักพรตตะโกน ข้าจะทวงเวลาพวกมันไว้เอง หลงสายหน้าข้าจะไม่ทิ้งท่าน นักพรตผลักหลงออกไป เจ้าคือความหวังเดียวของพวกเรา จงหนีไปและปล่งพลังแห่งฟ้าครามด้วยความลังเล หลงลุกขึ้นและวิ่งหนีไป เขาหันกลับไปมองนักพรตที่กำลังเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างกล้าหาญ น้ำตาไหลอาบแก้มของหลง เขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เขาจะต้องกลับมาช่วยนักพรตและปกป้องทุกคน หลงวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก เขาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เขารู้ว่าพวกมันกำลังตามล่าเขา เขาจะต้องหาที่ซ่อนและวางแผนเพื่อตอบโต้ ในขณะที่หลงกำลังวิ่งหนี เงามรณะก็ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้านักพรต ในที่สุดเราก็ได้พบกันนักพรต เงามรณะกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน จงมอบพลัมแห่งฟ้าครามมาเสียดีๆ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า นักพรตหัวเราะ เจ้าไม่มีวันได้มันไป การต่อสู้ระหว่างนักพรตและเงามรณะเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด พลังแห่งแสงและพลังแห่งความมืดปะทะกันอย่างรุนแรง แผ่นดินสั่นสะเทือน ต้นไม้หักโค่น นักพรตใช้เวทมนต์ทั้งหมดที่มีเพื่อต่อต้านเงามรณะ แต่พลังของเงามรณะนั้นแข็งแกร่งเกินไป ในที่สุด นักพรตก็ถูกเงามรณะโจมตีจนบาดเจ็บสาหัส เขาล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวดพลังแห่งฟ้าคราม นักพรตพึมพำ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าได้มันไป เงามรณะแสแยะยิ้มสายไปแล้ว นักพลังนั้นจะเป็นของข้า มันยกมือขึ้นเตรียมปลิดชีวิตนักพรตทันใดนั้น แสงสีทองสว่างจ้าก็ส่องลงมาจากท้องฟ้า พลังแห่งฟ้าครามได้สำแดงฤทธิ์เดช พลังนั้นเข้าปกป้องนักพรตและผลักเงามรณะออกไป เงามรณะคำรามด้วยความโกรธ ข้าจะกลับมามันหายตัวไปในความมืด ทิ้งให้นักพรตนอนบาดเจ็บอยู่เพียงลำพังในขณะเดียวกัน ลงได้เดินทางมาถึงถ้ำลึกแห่งหนึ่ง เขาตัดสินใจที่จะใช้ที่นี่เป็นที่ซ่อนและวางแผนเพื่อตอบโต้ เขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เขาจะต้องกลับไปช่วยนักพรต และป้องพลังแห่งฟ้าคราม เขาจะต้องหยุดยั้งเงามรณะให้จงได้ บทที่ 5 ฟ้าครามส่องสว่าง บทที่ 5 ฟ้าครามส่องสว่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อลงเผชิญหน้ากับตัวร้ายในยอดเขาที่สูงที่สุด แสงจันทร์สาดส่องลงมาเป็นประกายสีเงินยวง ตัวร้ายในชุดคลุมสีดำสนิท ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธแค้น วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเจ้าหลง ตัวร้ายคำรามเสียงดัง พลังชั่วร้ายแผ่ออกมาราวกับพายุโหมกระหน่ำ หลงยืนหยัดอย่างมั่นคง สองมือกำกระบี่แน่น แสงสีฟ้าครามเรืองรองออกมาจากตัวกระบี่ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำลายแผ่นดินนี้ หลงตอบกลับอย่างเด็ดเดี่ยว ทั้งสองกระโจนเข้าใส่กัน การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด กระบี่ของหลงปะทะกับพลังชั่วร้ายของตัวร้าย เกิดเป็นเสียงดังสนั่นก้องไปทั่วทั้งขุนเขา ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังอำนาจ หลงใช้เพลงกระบี่ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนัก พยายามโจมตีจุดอ่อนของตัวร้าย แต่ตัวร้ายก็ตอบโต้กลับมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ ไม่มีใครยอมใครลงเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า พลังของตัวร้ายช่างแข็งแกร่งเกินคาด แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาฮึดสู้ต่อไปด้วยความหวังที่จะปกป้องแผ่นดินและผู้คน ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด นักพรตปรากฏตัวขึ้น เขามาพร้อมกับแสงสีทองอร่าม นักพรตลอยอยู่กลางอากาศ มองดูการต่อสู้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาพอได้แล้ว นักพรตตะโกนเสียงดัง พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาสะท้อนพลังชั่วร้ายของตัวร้าย ตัวร้ายชะงักไปเล็กน้อย หลงใช้โอกาสนี้โจมตีอย่างรวดเร็ว กระบี่ของเขาแทงเข้าใส่ตัวร้าย แต่ตัวร้ายกลับหัวเราะเยาะสายไปแล้วตัวร้ายกล่าว เขายกมือขึ้นและปลดปล่อยพลังชั่วร้ายทั้งหมด ที่เขามีพลังชั่วร้ายพุ่งเข้าใส่นักพรต นักพรตหลับตาลงและร่ายมนต์บทหนึ่ง แสงสีทองสว่างจ้าขึ้น ปกป้องนักพรตจากพลังชั่วร้าย ในขณะเดียวกันนักพรตก็เริ่มเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับตำนานฟ้าคราม เขาบอกว่านักพรตไม่ได้เป็นผู้สร้างตำนาน แต่เป็นเพียงผู้ที่ได้รับเลือกให้พิทักษ์รักษามัน นักพรตบอกว่าพลังฟ้าครามเป็นพลังแห่งความสมดุล เป็นพลังที่สามารถใช้ได้ทั้งในทางที่ดีและทางที่ชั่วร้าย ขึ้นอยู่กับผู้ที่ครอบครองมัน เมื่อความจริงถูกเปิดเผยตัวร้ายก็เริ่มสั่นคลอน เขาเริ่มเข้าใจว่าเขาถูกหลอกใช้มาตลอด เขาไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือก แต่เป็นเพียงเครื่องมือของพลังชั่วร้าย หลงเห็นโอกาสนั้น เขาใช้พลังฟ้าครามทั้งหมดที่เขามีรวบรวมไว้ที่กระบี่ กระบี่เรืองรองไปด้วยแสงสีฟ้าครามอันเจิดจ้า หลงกระโดดเข้าใส่ตัวร้ายและฟาดกระบี่ลงไป ตัวร้ายไม่สามารถต้านทานพลังอันมหาศาลได้ เขาถูกกระบี่ของหลงฟาดจนกระเด็น พลังชั่วร้ายที่อยู่ในตัวเขาสลายหายไป ตัวร้ายล้มลงกับพื้น เขาหมดสิ้นเรี่ยวแรง หลงเดินเข้าไปหาตัวร้าย เขาคุกเข่าลงและยื่นมือให้ตัวร้าย ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า จงกลับตัวกลับใจเสียเถิดหลงกล่าว ตัวร้ายมองหน้าหลงด้วยความสำนึกผิด เขายื่นมือมาจับมือของหลง นักพรตยิ้มให้กับการกระทำของหลง แสงสีทองสาดส่องลงมาปกคลุมทั้งแผ่นดิน พลังฟ้าครามกลับคืนสู่ความสมดุล แผ่นดินกลับคืนสู่ความสงบสุข หลงนักพรตและตัวร้ายต่างก็ร่วมมือกันสร้างแผ่นดินใหม่ ที่ซึ่งความยุติธรรมและความสงบสุขจะคงอยู่ตลอดไปฟ้าครามส่องสว่างนำทางให้พวกเขาตลอดกาล